สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาสอนเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะคะนี่ที่เราไม่รู้นะ อ่าก็จะไปดูกันเลย เกมอันนี้ไงเกมมีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ค่ะเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนาะ อ่าก็กดไปเลยอืม รอนะคะรออ่าแล้วก็จะมาพูดละเอียดอ่อนมาก อ่า อะไรวะค้างเหรอเออไม่ค้างฮะ อ่าตอนนี้เราก็เหลือศูนย์บาทอยู่นะคะเนี่ยศูนย์บาท ศูนย์บาทอุ้ยทำไมเลยเราห้าพันอ่ะ อ่าก็กดไปที่อัน ตัวหนังสือภาษาไทยสีแดงๆนะคะเพราะเราเป็นคนไทยเนาะ อ่ากดไปเลย อ่าโอเคยูยูโอเคเยโอเคโค กดตัวหนังสือสีส้มนะคะ อ่าโอเค ส่วนจะให้เลือกสามอันค่ะเพราะว่าอันที่ปลดล็อกอยู่นะคะมันใช้ไม่ได้ ส่วนเราจะเป็นเอา แบบไหนดีนะ อ่า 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 นี่ได้แล้วน่ารักมากเลย ถ้าคุณจะเสียบแบบไหนก็แล้วแต่คุณนะคะนี่เราไม่ได้อะไร ส่วนนี้ก็จะกดอันนี้กันนะ แล้วก็จะเป็นการน้ำร้อน นี่ก็จะเป็นเตาแก๊สแล้วก็หมุนเตาแก๊สนะคะนี่ ปึ๊บนี่หมุนแล้วเย้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะเราจะใช้สองนิ้วเนาะนี่สองนิ้วเลยนี่สองนิ้วรวดเดียวทันใจคาราเบลค่ะ นี่ แบบนี้เนาะ โอ้ยโฆษณา โอ้ย ขออภัยเรื่องโฆษณานะคะมันจะไม่เอ่ออะไรวะ อ๋อมันชอบมาขัดจังหัวใจของเราค่ะที่เรากำลังเพลิดเพลินอยู่นะ โอเคก็กดสีชมพูนะคะโอ้ย ไปหนึ่งนะคะทุกคนเออ เพราะว่าโฆษณาเราเด็ดโคตรกากค่ะ ก็ตัวหนังสือสีชมพูแล้วก็ ทำการ นี่ น่าจะอร่อยมาก นี่ ส่วนคนนี้เอาเอ่ออะไรนะองุ่นสตรอเบอรี่โอเคได้เลยเราขี้มีองุ่นสตรอเบอรี่เนาะองุ่นสตรอเบอรี่ก็ก็ผลไม้อย่างอื่นที่เขาพิมพ์อะค่ะ โอเคเอาองุ่นสตรอเบอรี่เนาะ โอเค เอาองุ่นสตรอเบอรี่เหมือนเดิมมา เย้ ได้เลยเราแค่เล่นสองอันนะ อ่าได้หนึ่งร้อยค่ะนี่ ได้หนึ่งร้อยเอง ดู YouTube เพื่อได้เงิน ได้เงิน ทำไมลิ้นเราชอบพันค่ะ ถ้าดูแล้วก็จะได้เงิน แล้วรออะไรล่ะ คือคือคือเงินเขามีเยอะมากเลยค่ะทุกคน เฮ้ย โอ้ อะ ว้าว โอ้ คือ โอ้โห อร่อยมาก คืออยากกินมากเลยค่ะทุกคน อยากกินจังอยากกินอ่ะทุกคนอย่างอร่อยโอ้กดโอ้ เย้ คุณน่ากินอร่อย โอ้ ถ้าพวกคุณดูจบแล้วเนี่ย คุณถ้าคุณนั้นเออพอแค่นี้แล้วอ่ะอืม แล้วคุณก็กดออกได้เลยนะคะ นี่ไม่มีว่าได้ค่ะ เราจะดูให้มันจบแล้ว อ่ะจบแล้วแล้วเราก็จะกดออกนะคะ แล้วเราก็จะไปที่เกมเรา นี่จะได้หกร้อยเลยเย่ ส่วนเราก็จะมาทดสอบให้ดูนะคะ กดไปที่รุ่นโลแล้วก็เลือก อะไรก็ได้งั้นเหรอ อืม แค่นี้แหละนะ รถก็จะบรนอ้าว ไอ้สัส ถ้าพูดคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีเรา โกรธกับโฆษณาค่ะดิ มีสองล่าใครดอก อ่าก็จะไปต่อนะคะนี่ บ้าเย่เย่ ก็จะบดกดตรงกลางเพื่อเอาพัสดุ อุ้ยจริงดิ ถ้าทุกคนอยากลองมาเล่นเองก็ลองมาเล่นเองนะคะนี่ยังสนุกเลยดูดิ กินไข่เข้าไปด้วย นี่อร่อยมากเลยคืออร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่ อ่า นี่แล้วเราก็จะได้ เก้าร้อยห้าสิบนะคะนี่โอ้ยเงินก็น้อยอยู่นะดิ อ่ะ อ่ะจบแล้วนะคะทุกคนถ้าใครชอบก็กดไลค์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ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 เราเปลี่ยนแล้วเราเปลี่ยนใจเราจะกดกระดิ่งเดียวค่ะนะนะ อ่ะบ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบายโอเคนะ บายบาย บ๊ายบายนะ